สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมพาพี่พาน้องนะครับ อ่ามาเที่ยวคำชะโนดนะครับคนหลายหลายนะครับเมืองครับวันนี้เป็นวันวันพ่อนะครับห้าธันวานะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นทางเดินเข้าไปนะครับสู่เกาะคำชะโนดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอานักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้เป็นวันสำคัญนิดนึงนะครับเป็นวันวันพ่อนะครับห้าธันวานะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับครับเป็นที่เป็นสะพานนะครับสะพานข้ามนะครับ เดินเข้าไปสู่เกาะนะครับคำชะโนดนะครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นนะท่านผู้ชมนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับพี่น้องนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดินเข้ามานะครับ อ่าทางด้านในนะครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นเย็นดีมากเลยนะครับนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นนะครับ ต้นชะโนดนะครับประเดินต้นชะโนดนะพี่น้องนะครับนะครับเข้ามาด้านในบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร่มรื่นดีมากนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ
ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของตัวท่านเอง
ท่านผู้ชมนะครับนี่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวนะครับเที่ยวชมเกาะคำชะโนดนะครับ
อธิษฐานขอพรกับองค์ปู่ย่าได้เลย
ข้างในเนี่ยมันจะมีศาลเจ้าปู่นะครับ ศาลเจ้าปู่นะพี่น้องนะครับ นะครับ จะมีศาลเจ้าปู่นะครับ ศาลเจ้าพ่อ ศรีสุโธนะครับผู้ชมนะครับ ประชาชนที่มานะครับ คำชะโนดในส่วนมากนะครับปฏิมานะครับ กราบไหว้นะครับ ตลอดทั้งบนบานต่างๆนะครับผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้ามาในเกาะคำชะโนดนะครับ
สาธุบารมีองค์เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ได้โปรดจงแผ่เมตตาบารมีประทานพรอันประเสริฐและศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกหลานที่มาขอพรในวันนี้จงประสบความสำเร็จโชคลาภวาสนาบารมีแผ่ไพศาลการงานเจริญรุ่งเรืองเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หายเจ็บหายจนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโชคดีร่ำรวยตลอดไปขอให้ลูกให้หลานจงประสบความสำเร็จสมหวังดังจิตอธิษฐาน ขอให้ลูกให้หลานจงสำเร็จทุกท่านทุกคนทุกประการด้วยเทอญ สาธุเสร็จพิธีกราบไหว้ขอพรน้อมนำเครื่องสักการะเข้าวางถวายได้เลยครับ
ครับมันจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ท่านผู้ชมครับจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเกาะคำชะโนดนะครับ นะครับ บรรดานักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับเยอะมากนะครับวันนี้เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขอขอถวายเลยนะครับรวมพื้นกับองค์ปู่ย่า
เยอะมากเลยนะครับ
วัดใจรวมบุญ
ทุกคนที่นำ
กันไปสี
อาพานดอกไม้มานะครับ
นะครับ
ถวายเจ้า
เสร็จแล้วออกคว้ามือครับไปไหว้ขอพรจุดที่สองต้นมาเดือยักษ์แล้ววนไปจุดที่สามบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ
พ่อศรีสุโธก็จะนำมาวางไว้นะครับ นะครับ ครับ เที่ยวท่านผู้ชมนะครับ เที่ยว
หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง
นะครับนี่จะเป็นบริเวณนะครับศาลเจ้าพ่อศรีสุโธนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยอำนวยความสะดวกนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลให้ความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้ามาในเกาะคำชะโนดนะครับวันนี้คนนักท่องเที่ยวจะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขยับจุดที่สองที่สามเลยนะครับส่วนชุดใหม่
ครับนี่ก็เป็นบริเวณศาลนะท่านผู้ชมนะครับ ศาลเจ้าพ่อศรีสุโธนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณศาลนะครับ ศาลนะครับศาลเจ้าพ่อศรีสุโธนะท่านผู้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ ส่วนมากก็จะนำดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับ
ช่วงมาจุดต่อไปคือคนสะพานนี้ก็ขยับเลยนะครับขยับลงมาแล้วก็นั่งรอสักครู่พอประมาณผมก็จะได้พาเข้าสู่พิธีกราบไหว้ขอพร
พานดอกไม้ต่างๆนะครับนำมาสักการะบูชา นะครับ ครับ นะครับ นะครับ
ไม่สีหนึ่งถึงเก้าเสียนนำหน้าเข้าหาตัวเรานะครับถาดมากภูบูดีจอกจะรูเนตรหนึ่งพอมีกินมีอายเพื่อโชคเพื่อลาภเพื่อดวงวาสนาให้กับครอบครัวตัวเรารวมบุญนะครับ
ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับ ภายในเกาะเกาะคำชะโนดนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นพี่น้องนะครับ เย็นสบายนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับ อ่ามา เที่ยวคำชะโนดนะครับพี่น้องเกาะคำชะโนด อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวหลายนะครับไม่นะครับ หลายนะครับเขาเขาออกออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับเขาเขาออกออกกันนะครับ นะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศเย็นร่มรื่นพี่น้องนะครับ เย็นร่มรื่นดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับผมจะพาพี่น้องนะครับ เดินเที่ยวชมนะครับ บริเวณนะครับภายในเกาะนะครับ ครับมันก็จะมีต้นคำชต้นชะโนดนะครับเพิ่นเอิ้นว่าต้นชะโนดชะโนด นี่แหละครับพี่น้องครับคล้ายๆต้นหมากเข้านะครับ คล้ายๆกับต้นหมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับต้นชะโนดนะครับ ครับเป็นต้นคล้ายต้นหมากนะท่านผู้ชมนะครับ แต่บรรยากาศในเย็นดีพี่น้องนะครับร่มรื่นนะครับร่มรื่นดีมากเลยนะครับ เย็นเข้ามาเนี่ยเย็นนะครับพี่น้อง ครับ เย็นนะครับเป็นตามาท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เป็นตามานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ เป็นศาลนะครับ ครับ ซึ่งก็อยู่ในบริเวณเกาะนะครับ ถึงเราก็จะเดินเที่ยวชมรอบมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะมาเจอศาลนะครับ ครับ ศาลนะครับ นี่ก็จะเป็น ประชาชนพี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวนะครับผู้ชมนะครับ นี่จะเป็นพี่น้องๆเขานะครับผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวนะครับจะเดินทางมานะครับ นะครับไกลไกลตั้งจังหวัดต่างๆนะครับผู้ชมนะครับ นะครับมื้อนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างจะเยอะแน่นะครับท่านผู้ชมนะครับเขาเข้าออกนะครับ ก็คือเป็นแลนด์มาร์คนะครับอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับด้านหลังเพิ่นก็จะ มีคาถานะครับมีคาถาเอวานะครับคาถาบูชาเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับมันจะมีคาถานะครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ ครับร่มรื่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้องนะครับเย็นนะครับ เย็นสบายสบายนะครับเกาะคำชะโนด ไปท่องมาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะบรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ท่านผู้ชมครับนอกจากเกาะนี่นะครับบริเวณนะครับรอบเกาะก็จะมีน้ำนะครับท่านผู้ชมครับรอบ นะครับ ที่ว่าไงว่าเกาะนี่จะอยู่กลางน้ำเลยท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ อยู่กลางน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ บริเวณรอบเกาะนี้ก็จะมีน้ำนะครับมีน้ำรอบรอบอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ จะมีน้ำนะครับ น้ำก็จะ ล้อมรอบอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ โอ้น่าจะมีปลาพอพี่น้องนะครับ นะครับ จะเป็นเกาะนะครับ นะครับ จะมีน้ำล้อมรอบเกาะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศอารมณ์รื่นดีนะครับ โอ้งาใหม่งานี้คือ ดีแท้ วานประตูโขง ครับลอดไปลอดมาอยู่นี่ วานประตูโขง ครับ เหมือนประตูโขงเลย ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับ คือธรรมชาติล้วนๆนะครับ ของคำชะโนดนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับต้นไม้ธรรมชาติเลยนะครับ ต้นไม้ต้นไม้ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับนี่โอ้นี่มันจะสมัยไหนพวกครับลองดูครับ เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ เย็นมากเลยนะครับ ต้นไม้เมฆต้นใหญ่ๆเป็นน้องต้นไม้แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับนี่ก็เป็นต้นชะโนดนะครับ ครับ เป็นต้นชะโนดนะครับ ครับพาพี่น้องนะครับเลาะชมรอบเกาะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ รอบเกาะเลยนะครับ ครับ โอ้ต้นบักไห่ใหญ่ตัวนี้ ครับรอบเกาะพี่น้อง พาพี่น้องเที่ยวชมรอบเกาะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ รอบเกาะเลยนะครับ ครับ
เอาไปให้เอาไปให้เถ้าแก่ตัวบึ้ง
ครับ
ไปให้สามสาวบึ้ง
โอ้งาง่ายหานี่ว่ามันประตูโค้งอรถบัสนี่พี่น้องให้เบิ่งดู นะครับ ว่าประตูโค้ง โอ้ ไม่เพิ่นมาขูดหาหยังพี่น้องพี่เบิ่งเอาดีๆนะพี่น้องให้พี่ มีฮอดตัวเลข
แป้ง
ครับ พวน มีฮอดตัวเลขมีฮอดตัวเลขนะครับ เบิ่งเอาดีเด้อครับโศกไปโศกมันได้พี่น้องให้ <laughs> ครับ เยอะมากเลยนะครับ มาก็จะมา มาขูด มาหาโชคลาภพี่น้อง เอาเฮามามื้อนี้ก็มาหาโชคลาภเหมือนกันพี่น้องเอาทั้งในชมทั้งในเบิ่งทั้ง ผู้ดวงดีก็สิมีโชคมีลาภ ครับโอ้ยบังดูพี่น้อง มาก็เจ้ามาทาแป้ง ครับ เพิ่นท่าหายังเหรอ บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้องนะครับ ร่มรื่นดีมากเลยนะครับ พากันมาแต่ไส
มาเพชรบูรณ์
โอ้ยจากจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้อง
เพชรบูรณ์มะขามหวานจ้า
ว้าทุกว่าเอามานั่งหมอมะขามหวาน
ยังหรอก
<laughs> ว่าเอามาฝากคนอุดรเนี่ยเนาะตา
มาจากไอ้ วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว โอ้ยพี่น้องมาจากโคราชก็มีท่านผู้ชมนะครับผู้สูงอายุ โอ้แข็งแรงมากเลยเดินรอบเกาะเลย ครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ผู้สูงอายุเขามาไกลมากท่านผู้ชมมากับมาจากวังน้ำเขียวนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ครับ เห็นบ่ล่ะครับ เห็นบ่ได้ละบ่ ว่าเห็นบ้างนะนะ เห็นบ้างน้ำนะ
เห็นว่า
ไปล่ะ
นี่เด้นี่เด้เบิ่งเนี่ย
ตัวไหนล่ะ
เนี่ยบ่บอกเบิ่งเอา
โอ้ย ครับ
น่ะเห็นที่นี่เห็นคักๆเลยน่ะ
เห็นกับคักเต้นว่าเอาดูเอาท่านผู้ชมนะครับโตบักไงซ้ำแขนนี่ <laughs> โอ้แต่ผมกับเบิ้งบ่ออกด้วย <laughs> เอาท่านผู้ชมเบิ้งออกกับเบิ้งเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้ยก็เย็นพี่น้องเอ้ยเป็นตะมาเย็นคักเย็นแน่พี่น้องนะครับ เป็นตะเที่ยว นะครับ เป็นตะมานะครับ เย็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามต้นไม้ก็จะมีห้อยนะครับ นักท่องเที่ยวปะแป้งนะครับ เราคงเสียนเดียวนะครับเอาแป้งมาปะมาท่า นักท่องเที่ยว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับพี่น้องก็คำชะโนดนะครับหลายอยู่พี่น้องนะครับ มันมีโอกาสพาพี่น้องนะครับมาเลาะ นะครับ เที่ยวชมเกาะคำชะโนดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เย็นนะครับบรรยากาศเย็นนะครับเย็นสบายสบาย บรรยากาศร่มรื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับเกาะคำชะโนดนะครับ เนื่องจากมีต้นชะโนดนะครับบดบังแสงต่างๆนะครับทำให้ร่มรื่นเย็นสบายสบายพี่น้องนะครับ เย็นนะครับท่านผู้ชมครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ เป็นธรรมะให้ท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ นี่ที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ อืมน้ำเยอะอยู่พี่น้องนะครับ นี่ครับ น้ำเยอะนะครับ นี่ครับเป็นบ่อน้ำนะครับ
อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ น้ำนี้บ่มีแหงแคมว่าเจ้าหน้าที่ มีตลอดเนาะ ครับน้ำนี่ก็จะมีตลอดนะท่านผู้ชมนะครับ มีตลอดเลยนะครับ น้ำนี่เพราะว่าจะเป็นนาแรกนะฝนพี่น้องนะครับจะบ่มีเหือดแห้งนะครับ จะมีตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำนะครับ นะครับ นี่ นี่ก็เป็น นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับหลายจังหวัดนะครับ มาหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับ ก็มีการต่อเหรียญกัน นะครับ ตั้งได้บ่ล่ะว่างได้บ่ โอ้คือเกียงแถวว่างผมบอกแค่แม่ยี่พี่น้องเนาะนะครับ อืมคนพากันเอาเหรียญมาว่างมาตั้งพี่น้อง นะครับ ตั้งได้บ่ <laughs> ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็จะพากันเอาเหรียญนะครับเอามาว่างขอบ นะครับ ขอบ สระน้ำเคาะน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ครับ นะครับ เอามาตั้งเหรียญนั่งกันพี่น้อง เอาละกันสมความมุ่งมั่นปรารถนาอีหลีเห็ดตั้งในรูเหรียญนี่ครับนี่เอาอยู่แล้ว อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้วพี่น้องสาธุครับ ครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องครับ ครับไปตั้งเงินท่านผู้ชมนะครับ ตั้งอยู่นะครับ ตั้งนะครับแป๊บเดียวอยู่เลยนะครับ ครับ ครับบริเวณเกาะคำชะโนดจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกจุดนะครับพี่น้องนะครับคอยดูแลให้อำนวยความสะดวก
กี่ไร่ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบที่เป็นเกาะ
เกาะนี้ประมาณยี่สิบไร่
ยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบไร่ นะครับ
แล้วแล้วที่เป็นเกาะบริเวณเกาะนี้ รวมน้ำหรือยังครับไอ้ยี่สิบไร่
เฉพาะเนี่ย
เฉพาะเกาะเนี่ย
เฉพาะเกาะบริเวณเกาะอย่างเดียวนะครับไม่รวมน้ำ
เพราะว่ามัน มีน้ำรอบไปแล้ว
ครับ
ยี่สิบไร่เนี่ยไม่ใหญ่
เป็นเกาะลอยเลย
อ่าเป็นเกาะกลางน้ำเลย
เวลาน้ำขึ้นจะขึ้นตาม
อืม
คือเวลาน้ำขึ้นเกาะเนี่ยก็ลอย
เพราะมัน
เขาก็ลอย
น้ำท่วมนะ ข้างนอก น้ำขึ้นเยอะ
แต่ว่าน้ำนี่บ่เคยท่วมบ่ครับบ่ท่วมอย่างเดียวเนาะคือขึ้นก็ขึ้นขึ้นก็ขึ้นตามลงก็ลงตาม
ลงตาม
อ๋อ ก็อัศจรรย์ดีนะครับนะครับข้างล่างเลยคิดว่าจะเป็นโพรงเนาะ
เป็นโพรง
เออครับ ข้างล่างเกาะคำชะโนดเนี่ยมันเป็นโพรงนะครับ
ก็จะเป็นลักษณะนั้น
ถ้าเข้า รับ น้ำ
อ๋อ
ไปแต่ว่ามันเป็นโพรง
ลักน้ำน้ำเคยลงยนบ่ อ๋อข้างล่างมันจะเป็นโพรงนะครับท่านผู้ชมนะครับเกาะนี่คือเป็นเกาะลอยน้ำเนาะ เป็นเกาะลอยน้ำเป็นเกาะลอยน้ำนะครับ น้ำขึ้นขึ้นตามน้ำลงลงตามนะครับเหมือนโป๊ะเรือเราอะ ครับอ่าเหมือนโป๊ะเรือนะครับ
เรือนแพ
อ่าเหมือนเรือนแพนะครับไม่มีท่วมนะครับ น้ำขึ้นขึ้นตามน้ำลงลงตามนะครับ
สนใจเลยพ่อเนาะ
ครับ
สนใจเรื่อง
แกอยู่ไกลนะโน่นนะครับมาจากวังน้ำเขียวนะครับ
เดี๋ยว
อ่าครับหน้าผู้สูงอายุนะแข็งแรงมากเลยนะครับ
อยากมาเห็นครับตาอยากมาเห็นสักครั้ง
ครับ อ่าดีแล้วดีแล้วตาครับ
ก็ได้ยินแต่ชื่อ
โอ้ครับ
ไม่เห็นเลยบ้าน
มาเห็น
เออ
มาถึงแล้ว
<laughs>
มาถึงแล้วแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นยังไง
อืม ครับโอ้ดีครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ
กราบไหว้ขอพรจากปู่ย่าเนี่ย
ครับ ครับ วังน้ำเขียวผมก็เคยไปครับ ครับ นักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมนะครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับ นักท่องเที่ยวนะครับมันก็จะกรอกน้ำไปนะครับ ครับน้ำใสใสพี่น้องนะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ
ญาติโยมที่เป็นสักการะที่ขอเลิกได้นะครับเราจะพร้อมกัน
น้ำใสมากเลยนะครับน้ำใสนะครับ
ผู้บารมีเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาลูกหลานมาเคารพการขอลาดอกไม้พวงมาลัยบายสี
น้ำใสมากเลยนะครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
จงสักการะกราบอธิบาลเพื่อเป็นสิริมงคลอย่าได้มีพิษอย่าได้มีภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
สำหรับผู้ที่มักทำบุญพี่น้องนะครับเพิ่นมี สัตว์น้ำให้ปล่อยเด้อพี่น้องนะครับมีปลานะครับ ครับมีปลามีสัตว์น้ำให้ปล่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านที่มาท่องเที่ยวนะครับ ที่เกาะคำชะโนดนะครับท่านผู้ชมครับขากลับยังมีของเข้มๆขายเด้อพี่น้องอยู่ริมถนนนะครับ ของเข้มๆนะครับวางขายอยู่ริมถนนเกลือครับ ครับเกลือบ้านดุงนะครับพี่น้องนะครับวางขายเป็นกระสอบกระสอบกระสอบพี่น้องครับเป็นถุงก็มีเป็นแพ็คเป็นแพ็คก็มีนะครับแพ็คละร้อยนะครับแพ็คละร้อยร้อยห้าสิบนะครับ นะครับแล้วแต่น้อยใหญ่นะครับสำหรับผู้มักน้อยมักน้อยก็ซื้อน้อยมักหลายก็ซื้อหลายพี่น้องโอ้ยจะมันหลายนะครับอยู่ริมถนนเต็มเลยพี่น้องเกลือนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งผลิตแล้วครับนี่แหล่งผลิตเกลือนะครับบ้านดุงนะครับเป็นว่าเกลือบ้านดุงเกลือบ้านดุงพี่น้องนะครับนี่แหละเกลือบ้านดุงนะครับ ขากลับนะครับ เฮาก็สามารถที่สิแวะซื้อได้เด้อครับถ้าผู้ที่สนใจที่ซื้อไปประกอบอาหารนะครับเกลือนะครับเกลือบ้านดุงนะครับโอ้เยอะแยะเลยพี่น้อง ครับมาเบิ่งเอาเองพี่น้องก็จะมันหลายซะจะริมถนนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอามาตั้งเหรียญนั่งกันพี่น้อง เอาละขณะสมความมุ่งมา่ปรารถนาอีหลีเห็ดตั้งในรูเหรียญนี่ครับนี่ เอาอยู่แล้ว อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้วพี่น้องสาธุครับ ครับสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องครับ ครับไปตั้งเงินท่านผู้ชมนะครับ ตั้งอยู่นะครับ ตั้งนะครับแป๊บเดียวอยู่เลยนะครับ ครับ